ลดน้ำหนัก สิบ กิโลใน สาม เดือนแบบไม่ย้วยไม่โยโย่ฟิตเป๊ะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับวีน่าช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนสค่ะวันนี้วีน่าจะมาแชร์ประสบการณ์ลดน้ำหนัก สิบ กิโลใน สาม เดือนแบบไม่ย้วยฟิตเป๊ะไม่โยโย่นะคะทำยังไงนะคะก่อนอื่นนะคะการลดน้ำหนักนะคะให้โฟกัสที่สัดส่วนนะคะไม่ใช่ตัวเลขนะคะแต่วีน่าก็เข้าใจนะคะหลายๆคนนะคะก็อยากจะเห็นตัวเลขนะคะเพราะว่ามันเป็นความเคยชินนะคะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยเราก็ต้องเห็นตัวเลขที่มันลงไปนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆโฟกัสที่สัดส่วนนะคะหรือว่าเอาไขมันออกให้ได้ที่สุดนะคะยังไงตัวเลขนะคะมันก็จะลงไปให้เพื่อนๆเห็นอยู่แล้วแถมหุ่นของเพื่อนๆนะคะก็ยังจะฟิตเป๊ะอีกด้วยค่ะและก็ชอบมีกูรูนะคะเยอะๆนะคะก็จะชอบบอกว่าให้ลดไขมันไม่ใช่ลดน้ำหนักถามว่าหลายๆคนเข้าใจไหมจริงๆหลายๆคนก็เข้าใจนะคะก็อาจจะมีบ้างนะคะที่ยังไม่เข้าใจนะคะแต่ว่ามันเป็นความเคยชินนะคะที่มันติดหูแล้วเราก็รู้กันมาตั้งแต่เด็กนะคะยกตัวอย่างง่ายก็เหมือนการที่เราเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะมาม่ามาม่าทุกยี่ห้อนะคะการลดไขมันนะคะก็อาจจะติดปากเพื่อนๆนะคะว่าการลดน้ำหนักนั่นเองค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะคะก็พยายามให้บอกตัวเองไว้นะคะว่าลดไขมันกระชับสัดส่วนนั่นเองและเพื่อนๆก็จะเห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูการกินกันก่อนนะคะการที่เพื่อนๆจะลดน้ำหนักลดไขมันนะคะให้ได้อย่างจริงจังนะคะเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนการกินให้ได้อย่างจริงจังเช่นกันค่ะตอนที่วีน่าอ้วนนะคะวีน่าก็คือกินนะคะแล้วก็ปาร์ตี้นะคะทุกอย่างเลยนะคะกินตามใจปากมากเลยอร่อยอร่อยมากเลยนะคะอะไรมาก็กินกินกินแต่พอถึงจุดจุดนึงนะคะเราเห็นตัวเราเองเนี่ยเราไม่ชอบแล้วอย่างที่วีน่าบอกนะคะการที่เราจะมีความสุขหรือเปล่านะคะมองคนในกระจกเนี่ยเราชอบหรือเปล่านะคะถ้าไม่ชอบให้เปลี่ยนทันทีนะคะและถ้าเพื่อนๆที่ติดตามวีน่ามาตลอดนะคะก็จะรู้ว่าวีน่าเป็นคนที่ทำอะไรที่ balance นะคะไม่ทำอะไรที่สุดโต่งแล้วก็จะต้องทำแบบมีความสุขนะคะแล้วก็ทำได้นานค่ะเดี๋ยววีน่าจะบอกเคล็ดลับให้นะคะการที่เราจะเริ่มลดน้ำหนักนะคะถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะคะให้เพื่อนๆโหลดแอปนะคะที่ชื่อว่า MyFitnessPal นะคะเดี๋ยววีน่าจะเปิดให้ดูนะคะคือแอปนี้เป็นแอปที่คนในอเมริกาใช้รวมถึงเทรนเนอร์ในอเมริกานะคะก็ให้ลูกค้าเนี่ยใช้แอปนี้เหมือนกันนะคะและในยุคนี้เราต้องรู้จักการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะเพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยลดน้ำหนักลดไขมันได้สำเร็จแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะและนี่นะคะก็เป็นแอป MyFitnessPal นะคะให้เพื่อนๆโหลดไปได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แอปนี้นะคะก็จะเหมือนเรามีเทรนเนอร์ส่วนตัวเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนๆจะใส่ลงไปเลยนะคะว่าเป้าหมายของการลดน้ำหนักของเราคืออะไรนะคะลดกี่กิโลนะคะหรือว่าเราจะเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะและเราก็จะพิมพ์อาหารนะคะใส่ไปในแอปนะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะหรือว่าอาหารที่เรากินทั้งวันเนี่ยใส่ลงไปเลยมันก็จะบอกเลยนะคะว่าเรากินไปกี่แคลอรี่นะคะแล้วก็เหลือกี่แคลอรี่นะคะที่เรากินได้นะคะซึ่งวิธีนี้นะคะก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะในการที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยดูรายละเอียดนะคะว่าเพื่อนๆกินอะไรไปบ้างในแต่ละวันนะคะแล้วก็สารอาหารครบไหมนะคะและเรายังสามารถใส่การออกกำลังกายนะคะรวมถึง กิจกรรมประจำวันนะคะว่าเราทำอะไรบ้าง และมันก็จะคำนวณให้เรานะคะว่าวันนี้เรา burn กี่แคลอรี่นะคะแล้วก็สามารถกินได้กี่แคลอรี่นะคะ ซึ่งก็เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ แล้วก็ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่เริ่มลดน้ำหนักนะคะ และในตอนเย็นนะคะเพื่อนๆก็จะกดนะคะ finish แล้วก็จะดู report ได้เลยนะคะว่าวันนี้เรากินอะไรไปบ้างออกกำลังกายยังไงนะคะ และเรา burn ไปกี่แคลอรี่นะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมพร้อมนะคะสำหรับวันต่อไปนะคะว่าเพื่อนๆจะกินน้อยลงหรือว่าจะกินมากขึ้น หรือว่าจะออกกำลังกายยังไง และจะทำให้การลดน้ำหนักลดไขมันของเพื่อนๆนะคะ ง่ายขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะ และหลังจากที่เราโหลดแอปแล้วนะคะ การกินอาหารของวีน่าก็คือ ตอนที่อ้วนๆนะคะ ตอนที่ไขมันเยอะนะคะวีน่าจะลดนะคะ แป้งเยอะเลยทีเดียวค่ะ จะกินแป้งนะคะ เฉพาะแค่ตอนเช้านะคะ มื้อเช้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดวีน่าจะกินเป็นแป้งประเภทขาวนะคะ หรือว่าข้าวขาวนะคะวีน่าก็จะใช้วิธีหุงข้าวขาวแบบลดแคลอรี่ลดน้ำตาลนะคะวีน่าเคยลงมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูก็สามารถที่จะไปดูได้นะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้ข้าวอร่อยนะคะ แล้วก็ลดแคลอรี่ในตัวอีกด้วยค่ะสำหรับโปรตีนนะคะวีน่าก็จะเน้นการกินโปรตีนนะคะ จากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่หรือเนื้อปลานะคะวีน่าจะเน้นเป็นโปรตีนสีขาวนะและโปรตีนชงโปรตีนผงกินไหมวีน่าก็กินนะคะ ก็คือจะเป็นการกินหลังจากการออกกำลังกายนะคะ ถ้าเกิดวีน่าไปออกกำลังกายข้างนอกนะคะ แล้วก็ไม่ได้แพ็คอาหารไปวีน่าก็จะใช้เป็นการกินโปรตีนชงแทนนะคะ ก็ประมาณแค่วันละหนึ่งครั้งแค่นั้นค่ะ นอกนั้นก็จะกินเป็นอาหารสดมากกว่าค่ะ และการปรุงอาหารโดยส่วนใหญ่นะคะวีน่าจะใช้น้ำมันมะกอกเป็นหลักนะคะ จะไม่ใช้น้ำมันพืชเลยนะคะวีน่าเคยลงไว้แล้ว เพื่อนๆก็ไปดูได้เหมือนกันนะคะ เรื่องน้ำมันมะกอกนะคะว่าควรจะใช้แบบไหนดีนะคะ และส่วนใหญ่วีน่าจะทำอาหารเองที่บ้านนะคะ ซึ่งจะทำแพ็คไว้ และวีน่าทำ meal prep meal plan ไหมคะ ก็ไม่ถึงกับทำ meal prep นะคะ แต่ว่าคือทำอาหารไว้นะคะ เป็นอาหารชนิดที่แตกต่างนะคะวีน่าจะไม่ทำอาหารที่เหมือนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเบื่อนะคะ คือเอาวันหนึ่งเนี่ยเราก็ทำอาหารไว้เลยนะคะ เป็นอาหารที่ low calorie นะคะ เราก็ใส่กล่องไว้เลยหลาย ๆ ประเภทนะคะ ให้แตกต่าง และเวลาเราหิวนะคะ เราก็หยิบออกมาอุ่นทานได้ทันทีนะคะ ซึ่งจะทำให้เราไม่หลุดไปกินอาหารที่อ้วนๆหรืออาหารที่เรากินเรารู้สึกผิดนั่นเองค่ะ และสำหรับเครื่องดื่มวีน่าก็จะไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคาเฟอีนนะคะวีน่าก็จะดื่มเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ ซึ่งไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นค่ะทั้งวันเลยค่ะ และอาหารที่เรากินนะคะ ในแต่ละครั้งนะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ในแอปที่เราโหลดไว้นะคะ มันก็จะบอกเลยนะคะ ว่าเรากินไปกี่แคลอรี่นะคะ ซึ่งสะดวกสบายมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะโหลดกันเลยค่ะตอนนี้ค่ะ และมาถึงการออกกำลังกายนะคะ ตอนที่วีน่ามีน้ำหนักตัวเยอะๆนะคะ หรือว่าตอนที่มีไขมันเยอะๆเนี่ยวีน่าก็จะใช้การออกกำลังกายแบบ compound exercise นะคะ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้ข้อต่อมากกว่า หนึ่ง ข้อต่อขึ้นไปนะไม่ว่าจะเป็น bench press นะคะ deadlift นะคะ หรือว่า squat shoulder press แล้วก็ pull up นะคะ ก็วีน่าจะเน้นการออกกำลังกายแบบนี้นะและหลังจากออก weight training นะคะวีน่าก็จะออกกำลังกายแบบ cardio นะคะ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ และใน หนึ่ง ชั่วโมงนั้นนะคะวีน่าก็จะตั้งไว้เลยนะคะ ว่าวีน่าจะต้อง burn ให้ได้ ห หกร้อยถึงเจ็ดร้อย แคลอรี่ค่ะ และสำหรับการออกกำลังกายนะคะ วีน่าก็ออก หก วันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วเราก็ใส่ไปเลยค่ะในแอป MyFitnessPal นะคะ มันก็จะคำนวณให้เราหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นรายละเอียดนะคะ ได้ง่ายๆ แล้วและถ้าใครที่ทำตามนี้นะคะ แล้วก็ track รายละเอียดนะคะ แต่ละวันของตัวเองตามนี้นะคะ ใน สาม เดือนนะคะวีน่ารับรองว่าเพื่อนๆนะคะ จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แน่นอนค่ะยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะวีน่าก็ขอให้เพื่อนๆสละเวลา หนึ่ง วินาทีนะคะ กดไลค์คนละหนึ่งไลค์ค่ะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะวีน่าจะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ